สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ น้ำกะทิค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาล และข้าวเหนียวที่แช่มาแล้วนะคะ ลำไยค่ะ และน้ำลำไยที่คว้านเม็ดออกแล้วนะคะ ใบเตยค่ะ และใบเตยที่ น้ำใบเตยนะคะ เป็นน้ำที่ช่วยให้เพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่งเราใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำใบเตยค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ต่อไปใส่น้ำกะทิค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือนะคะ ไม่ใช่ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ น้ำตาลละลายแล้วให้ใส่ลำไยลงไปค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะค่ะ และตามด้วยน้ำกะทินะคะ และสุดท้ายค่ะ เนื้อลำไยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ